สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับ ผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนนี้ เมื่อคืนนะครับเนาะก็มีพี่ๆสมาชิกขอมาบอกว่าให้ลงนะครับให้ลงแนวทางลาวกาชาดเร็วๆหน่อยนะครับพี่ๆเนาะก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่า คือ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นผมงานเข้าเยอะนะครับพี่เนาะที่ทำงานงานเข้าเยอะแล้วคราวนี้ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับพี่ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่างานนั้นมาเยอะจริงๆนะครับ ขนาดในช่วงเบรกนะครับ แทบจะไม่ได้เบรกนะครับ มีเวลาแค่ตอนเที่ยงก็พักกินข้าวก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ผมเนาะที่ลงแนวทางช้านะครับ เพราะว่าเลิกงานมาทีก็3 ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดทำโอทีเนาะ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแนวทางน้องแอดนะครับ ก็เดี๋ยว เนาะ ถ้าน้องแอดมีเวลาน้องแอดก็จะลงแนวทางให้เร็วนะครับพี่เนาะก็เข้าใจเนาะว่าพี่ๆบางท่านก็รอติดตามแนวทางนะครับ แต่ว่า ลงไปช้าเนาะก็อาจจะเสี่ยงโชคไม่ทันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาดเนี่ยผมให้ 3 กับ 9 นะครับ ผลที่ออกนะครับ 736 กับ 19 เนาะมาทั้งสายรูดทั้งสายเจาะนะครับ เมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 73619 ใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 19 ใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 36 ตรงๆ เน้นๆนะครับ ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับ รอบนี้ยินดีด้วยนะครับเนาะรอบแรกนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 52805 นะครับ เน้น 4080 นะครับ มา 05 ซะงั้นนะครับ 4 ไม่มา ใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 28 มาแค่เลขเด่นนะครับรอบนี้ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้ 8 กับ 0 ผลที่ออก 652 กับ 55 อันนี้ก็หลุดไปนะครับ เน้น 8505 เนาะเข้ามา 5 52 กับ 55 นะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับ ผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทาง ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่นะครับเนาะ เป็นสมาชิกใหม่นะครับ แนวทางตัวเลขนะครับที่ผมทำลงไว้นะครับในช่องทาง YouTube ทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะครับ วันนี้ สายรูดให้ไปที่เลข 1 13 16 17 53 56 59 3 ตัว 513 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 สายรูดให้ไปที่เลข 3 30 35 38 70 75 78 3 ตัว 735 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆค่ำคืนนี้เนาะอาทิตย์นี้ก็แนวทางเดินไม่ค่อยดีนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 24 28 29 64 68 69 3 ตัว 624 สำหรับแนวทางนะครับก็จะประมาณนี้ในรอบดึกนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ